สื่อดังเผยสถานการณ์ของซาลาห์หลังเหลือสัญญาเพียงแค่สองปีเท่านั้น เชียร์เป็นตัวจริง บาร์นชอบใครมากกว่ากันระหว่างโชต้าหรือฟิมิโน เอาจริงๆนะ หลายสโมสรดังในพรีเมียร์ลีกเริ่มกดดันนักเตะที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนอาจชวดลงเล่นก็เป็นได้ เทรนโอหงคิดมุกเป็นกระสอบรออวดซีซั่นใหม่ครั้งนี้อยู่นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยเดอะไทม์และผมสื่อของอังกฤษระบุเลยว่า Mohamed Salah ดาวเตะทาง Liverpool เหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่ประมาณราวสองปี นั่นยังมีความต้องการที่จะอยู่กับทีมต่อไป แต่ตอนนี้ทุกฝ่ายยังหาความทางออกช่วยกันไม่ได้เลย หลังจากที่ปัจจุบันหงส์แดง Liverpool นั้นมีค่าใช้จ่ายด้านค่าเหนื่อยเยอะพอสมควรโดยด้าน Mohamed Salah ปีกตัวเก่งของทาง Liverpool ยอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษยังต้องการอยู่กับทีมต่อไป เพียงแต่ตอนนี้ทุกฝ่ายยังหาทางออกเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ ตอนนี้ไม่ได้เท่านั้น ตามการรายงานจากทางเดอะไทม์สื่อชั้นนำของเมืองผู้ดี โดยซาลาห์คนนี้กลายเป็นแกนหลักของทาง Liverpool ได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลาไม่นานหลังย้ายมาจากทาง อาร์ เอส โรม่าในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด และเขาก็ยังทำผลงานกับทางหงส์แดง Liverpool ได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกๆฤดูกาลจนถึงระดับที่ยิงในทุกรายการได้เกิน ยี่สิบ ลูกขึ้นไปแล้วทุกซีซั่น อย่างไรก็ตามดาวเตะชาวอียิปต์รายนี้ก็มักจะตกเป็นข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมอยู่เสมอนะฮะ โดยเฉพาะกับทางมาดริดและก็บาร์เซโลนาแถมตอนนี้เขาก็เหลือสัญญากับทีมจนถึงช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้น ขณะที่ทางรามี่อับรามอิซาเอเจนต์ของซาร่านั้นก็เหมือนจะโพสต์ข้อความสื่อถึงบอร์ดบริหารของ Liverpool หลังจบเกมที่แข้งไวส์คาปีรายนี้ทำไปหนึ่งประตูกับอีกสองแอสซิสต์ในนัดเปิดซีซั่นที่ทาง Liverpool นั้นชนะนอริชซิตี้ไป สามต่อศูนย์ เหมือนกันด้วยการบอกว่าผมหวังว่าพวกเขาจะดูอยู่นะ ทั้งนี้ล่าสุดเดอะไทม์นะผมบอกว่าซาร่านั้นยังต้องการอยู่กับทีมต่อไป เช่นเดียวกับทาง Liverpool อยากจะให้เขาเซ็นสัญญากับฉบับใหม่ให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แต่ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายยังหาข้อตกลงร่วมกันไม่ได้เลย โดยเชื่อกันว่าปัญหาหลักก็คือเรื่องค่าเหนื่อย เพราะ Liverpool นั้นเคยเปิดเผยมาว่าหากนับการเงินจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ นั้น พวกเขามีค่าเหนื่อยโดยรวมสูงถึง สามร้อยยี่สิบหก ล้านปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของ หนึ่ง ปีก่อน ประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์ หรือประมาณ หกร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ส่วนหากนับรวมแบบช่วง สาม ปีหลังสุดนั้น ค่าใช้จ่ายด้านเหนื่อยของทาง Liverpool ก็เพิ่มขึ้นถึงประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านปอนด์ หรือประมาณ ห้าพันสามร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท หรือคิดเป็นประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวถึงอย่างนั้นเองบอร์ดบริหารของทาง Liverpool ก็เชื่อได้เลยว่าซาร่านั้นจะไม่ถึงขั้นใช้มาตรการการขั้นร้ายแรงในการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่กับพวกเขาแต่อย่างใด เพราะดาวเตะชาวอียิปต์รายนี้มีความเป็นมืออาชีพสูงมากเลยนะ จนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเตะหลายคนในทีมในครั้งนี้ จอห์นบาร์นอดีตยอดปีกของทาง Liverpool ระบุเลยว่าส่วนตัวแล้วตนนั้นชอบกับการให้โรเบโต ฟิร์มิโนยืนเป็นกองหน้าของทางหงส์แดงมากกว่าดิเอโกโชตาโดยบอกว่าแข้งเลือดแซมบ้ารายนี้มีประโยชน์มากกว่าแค่การทำประตูอย่างแน่นอน โดยจอห์นบาร์นนะผมตำนานปีกของทาง Liverpool เจ้าสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษได้กล่าวมาว่าส่วนตัวแล้วตนนั้นอยากจะให้โรเบโต ฟิร์มิโน ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทางหงส์แดงมากกว่าดิเอโกโชตาโดยฟิร์มิโนมักจะได้รับการยกย่องบ่อยครั้งมาว่าเป็นเหมือนผู้ปิดทองหลังพระ ของทีมจากการที่มักจะช่วยให้โม ซาลาห์นั้นกับทางซาดิโอมาเน่ทำประตูได้หลายลูกนะฮะแต่ทางกลับกันการที่เขาทำประตูได้น้อยก็ส่งผลให้มีคนมองว่าเขานั้นไม่ควรจะได้เป็นตัวจริงเช่นเดียวกันโดยที่กลุ่มนั้นเชียร์ให้โชต้าคนนี้ได้เป็นตัวจริงมากกว่าหลังจากที่เขาสามารถทำประตูได้อยู่เรื่อยๆนะฮะซึ่งบางคนนี้ได้เผยมาว่าผมพูดอยู่เสมอว่าบรรดาสามแนวรุกของทีมน่ะเหรอฟิร์มิโน่เป็นนักเตะคนโปรดของผมจริงอยู่ว่าซาร่าทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำส่วนมาเน่ก็ทำงานตามแบบของเขาได้เลยนะแต่ทางฟิร์มิโน่คือคนที่ทำให้ทีมลงตัวดังนั้นถ้าเป็นผมแล้วแล้วก็ผมก็จะเลือกเขาให้อยู่ทีมอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้เองที่หลายคนบอกว่าโชต้าควรได้เป็นตัวจริงแทนที่ฟิร์มิโน่ในตำแหน่งสามแนวรุกผมบอกเลยว่าผมไม่คิดว่ามันจะจำเป็นจะต้องแบบนั้นที่จริงคุณสามารถจับเขาโชต้าคนนั้นไปเล่นเป็นหนึ่งในสามมิดฟิลด์ก็ได้เพราะบางครั้งโชต้าก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับแผงกองกลางได้ขึ้นอยู่กับว่ากองกลางอีกสองคนนั้นจะเป็นใครและก่อนหน้านี้เขาก็เคยเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกมาแล้วเหมือนกันผมไม่คิดว่าโชต้าควรจะได้เล่นแทนที่ฟิร์มิโน่ซึ่งจริงๆแล้วผมคิดว่าฟิร์มิโน่นั้นคือหนึ่งในนักเตะที่มีความสำคัญมากที่สุดของเราและเขาก็คือสาเหตุที่ทำให้ซาร่านั้นยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำอย่างทุกวันนี้การที่ทั้งเขาและก็มาเน่ต้องรับบทหัวหอกตัวเป้าแบบที่โยกไปเล่นตรงอื่นได้ มันทำให้พวกเขานั้นมีช่องวิ่งเข้าไปข้างในเพื่อทำประตูดังนั้นผมเลยไม่คิดมาว่าการที่เขาฟิร์มิโน่คนนี้ยิงได้น้อยมันเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรมากมายนักเพราะเขาทำประโยชน์ให้กับทีมมากกว่าแค่การทำประตูเยอะเท่านั้น มีรายงานระบุมาว่าหลายสโมสรชั้นนำในทวีปยุโรปเริ่มทำการกดดันนักเตะที่ยังไม่ยอมฉีดวัคซีนว่าอาจจะชวดลงช่วยทีมในการแข่งขันที่ต่างประเทศสำหรับสโมสรก็เป็นได้โดยมีรายงานมาระบุเลยว่าหลายสโมสรชั้นนำในทวีปยุโรปนะฮะเริ่มทำการกดดันนักเตะที่ยังไม่สมัครใจฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อและการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยมีคำเตือนมาว่าแข้งเหล่านั้นอาจจะชวดลงช่วยทีมในการแข่งขันระดับยุโรปสำหรับสโมสรและก็รายการระดับชั้นนำในนามทีมชาติจากการรายงานของ Daily Mail สื่อชื่อดังของอังกฤษโดยก่อนหน้านี้มีประเด็นถกเถียงกันว่าผู้เล่นจะฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนักเตะเองโดยจะไม่มีการบังคับจากทางรัฐบาลของประเทศอังกฤษแต่อย่างใดเพราะถือว่ามีสิทธิ์และความต้องการรายบุคคลแต่อย่างไรก็ตามความกังวลที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับข้อจำกัดของกลุ่มนักเตะที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนทำให้พวกเขาสุ่มเสี่ยงในการพลาดลงเล่นดังกล่าวซึ่งอาจจะส่งผลเสียนอกจากทางเรื่องสุขภาพแล้วยังกระทบไปถึงแผนงานสโมสรต้นสังกัดนั้นๆของนักเตะกันอีกด้วย ทางนี้มีการระบุเพิ่มเติมที่ได้รับการแจ้งจากบางสโมสรมาว่าผู้เล่นที่ไม่ได้รับการเข้าฉีดวัคซีนต้องจ่ายเงินเองเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งเสมือนเป็นการผลักดันให้นักเตะฉีดวัคซีนไกลๆนะฮะขณะที่ผู้เล่นที่ฉีดวัคซีนแล้วนั้นพวกเขาจะได้รับอนุญาตให้ไม่ต้องกักตัวหรือไม่ต้องพลาดในการทำการแข่งขันหากใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อซึ่งถ้าเป็นนักเตะที่ไม่ได้ใช้ฉีดวัคซีนต้องถูกกักตัวและก็พลาดลงเล่นนัดนั้นทันทีอย่างไรก็ตามตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปทางรัฐบาลของประเทศอังกฤษหวังว่าจะสามารถบังคับใช้กำหนดการให้ทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งนักเตะทีมงานสตาฟโค้ชทั้งสโมสรในฟุตบอลอังกฤษและก็ลีกอื่นๆนะฮะจะต้องได้รับวัคซีนทั้งสองชนิดนี้ที่อาจจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละสโมสรในครั้งนี้ก็เป็นได้ เทรนเตอร์อาโนแบ็คขวา Liverpool โฆษณาชวนเชื่อมาว่าปรีซั่นที่ผ่านมานั้นทั้งสองเฟสทีมทำการบ้านมามากมายในการเค้นประสิทธิภาพแท็กติกที่ใช้ได้ผลแบบเดิมรวมไปถึงการสร้างสรรค์วิธีการเข้าทำแบบใหม่ๆเตรียมงัดออกมาใช้ในฤดูกาลใหม่นี้ ซึ่งซีซั่นสองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานั้นผลการตรวจบาดเจ็บของผู้เล่นหลักมากหน้าหลายตานั้นทำให้ทางหงส์แดง Liverpool จบแบบมือเปล่าอย่างไรก็ตามตลอดเดือนที่ผ่านมาคณะทำงานทั้งสตาฟนักเตะทำงานหนักกันระหว่างเก็บตัวฝึกซ้อมยังออสเตรียและก็ไปที่ประเทศฝรั่งเศสซึ่งสิ่งที่แบ็คขวาไว้สองปีรายนี้เห็นก็คือพัฒนาการด้านความแน่นอนของทีมรวมถึงลูกไม้ใหม่ๆมั่นใจสิ่งนั้นคือทีเด็ดสำคัญเพื่อต่อยอดทวงแชมป์ลีกอย่างแน่นอน เราทำการบ้านในแท็กติกที่ต่างออกไป สองถึงสาม แบบและมันสำคัญที่ต้องทำให้หัวซึมซับมันเข้าไปเมื่อนั้นเราสามารถประยุกต์ใช้มันระหว่างซีซั่นใหม่ได้ บางปีซีซั่นคุณต้องลงแข่งขันแล้วชนะมันทุกเกมบางปีก็ไม่สามารถทำได้เพราะเอาเข้าจริงนะสิ่งสำคัญก็คือเสริมสร้างความฟิตขึ้นไปเรื่อยๆฟื้นฟูองค์ประกอบสำคัญคืนสู่ทีมเล่นร่วมกันสื่อสารซึ่งกันและกันในหมู่พวกพ้องและทำการบ้านเพื่อให้เกิดประโยชน์สำหรับการใช้งานระหว่างฤดูกาล โดยทางเทรนนั้นได้ต่อสัญญาถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า โดยเป็นหนึ่งในหลายคนของซัมเมอร์นี้ร่วมกับทางฟาบินโย อาริซงเบเกอร์ และก็เฟอร์จิล ฟานไดค์ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ